อีก
นะครับ ผมมีคำถามหนึ่งเป็นเรื่องราวคดีที่อยู่ในความทรงจำผมที่ตั้งใจที่อยากมานั่งคุยกับนาย ไม่ทราบว่าเคสนี้นายจะเคยผ่านมือไหม แต่ไม่รู้ว่าตอนสมัยนั้นนายเป็นผู้การกาญจนบุรีหรือเปล่าแต่มันเป็นคดีที่ยังไม่ออกนะนาย
อืม
คดีนี้ยังไม่ออกนะยังไม่ได้ตัว นายจำคดีเมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ไม่ถึงสิบปีนี่แหละครับที่
คดีอะไร
ว่าข่มขืนคนแก่
โอ้โหไอ้จอนนี่มึงถามนี่เป๊ะเลย
นี่คดีนี้นี่
เป๊ะเลย
นี่คดีนี้เป็นคดีที่แบบว่านักสืบมือปราบหลายๆคนที่ได้ลงคดีก็มันยังยังอยู่ในใจกันหมดเลยครับ เล่า
เอางี้ก่อนนะ
ครับนาย
ตอนนั้นเราเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
อา
คุม่ฝ่ายสืบสวนคุมฝ่ายสืบสวนนะ
อ่านี่ นายทันเนาะครับเนาะคดีนี้นี่แหละผมตั้งใจอยากมาคุยเรื่องนี้แหละครับเนี่ย
ท่าน ที่สมุทรสงคราม
นะ ใช่ครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้าน
อ่า บ้านอยู่ริมคุณบ้านริมในสวนด้วยครับอ่าครับ
คุณป้าคนหนึ่งในสวนในสวน ในสวน ยกใต้ถุนสูงเพราะว่ามันใกล้น้ำเวลาน้ำท่วมน้ำทะเลหนุนเนี่ยมันจะนั่นยกใต้ถุนสูงนะ
อ่า ใช่ ใช่ มันนะครับคดีนี้ขออนุญาตก่อนนะครับเป็นคดีที่อยู่ในความทรงจำของมือปราบนักสืบหลายๆคนรวมทั้งผมผมมีมีโอกาสได้ไปร่วมคลี่คลายอยู่พักหนึ่งอ่าเดี๋ยวนั่งคุยกับนายต่อนะครับ
ผมไปดูที่เกิดเหตุ
ครับ
ตอนนั้นยังเป็นท่านผู้บัญชาการพลตำรวจโทพงศรเจียมอ่อน
เจมออน
เจียมอ่อน
ตอนนั้นนายอยู่ศูนย์ศูนย์สืบภาคเจ็ดไหมครับอยู่
ผมไม่ผมเป็นรองผู้บัญชาการแล้ว
โอ้รองผู้บัญชาการแล้วนะอ่าอ่าใช่ครับ
เป็นรองผู้บัญชาการแล้วขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการนะ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต่อยุคพอดีพอไปดูที่
ตอน ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นนายแมวนายอะไรยังอยู่ภาคเจ็ดกันมั้งครับใช่ไหมฮะสนอ
ไอ้ไอ้บัวไอ้บัวเป็นผู้การ
นายบัว อ่านายบัวผู้การ
ไอ้บัวเป็นผู้การศูนย์สืบไอ้บัวนะ
<laughs> สืบสืบ แล้วอ่า อ่าเพื่อนรุ่นเขาอะครับ
ไอ้แมว
อ่านายแมวสมชมชายลักษณะใช่
สมชายลักษณะ กิษณะทรัพย์ดี
กีตราทรัพย์เดช
ไอ้นี่เออก็อยู่อยู่
<laughs> นี่ ได้ลงหมด
อยู่ศูนย์สืบเป็นรองผู้การ
อ่าใช่
เป็นรองผู้การศูนย์สืบถือว่ายอดฝีมือทั้งสามคนเลย
ใช่ ใช่กฤษณะทรัพย์เดชสมชายลักษณะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับนาย
อ่า อ่า
แล้วก็นายบัวนะครับ
ไอ้บัวชื่อจริงอะไรมึงจำมันได้เปล่า
เดี๋ยว อยู่ในติดปากนิดเดียวเนี่ยครับติดปาก
ติดปากเราเรียกแต่ชื่อเล่นถ้าคุ้นนะ
ใช่ครับครับ
บัวเป็นผู้การผมเป็นรองผู้บัญชาการฝ่ายสืบสวน
ครับ ครับ
มันมีรองผู้บัญชาการฝ่ายปราบปรามคือ
ครับ
ท่านพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์อ่า
อ่า อ่านายต้อยเปล่าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่หนู
นายหนูนายหนูอ่า
ที่เป็นรองผู้ว่ากทมนะ
อ่าครับครับ
ก็ไปดูที่เกิดเหตุครับ
ครับ
ดูที่เกิดเหตุปุ๊บก็ ผมขึ้นไปที่เกิดเหตุนะ
อืม
ก็รู้รายละเอียดหมด คุณป้าเนี่ยแกอยู่ตัวคนเดียว
ครับ ใช่ครับ
อายุน่าจะประมาณแปดสิบแล้วนะ
ใช่ครับ
แปดสิบแล้ว
แปดสิบ
ไอ้เฮียนี่โรคจิต
ใช่ครับ
มันมาตามคลองน้ำอ่ะ
อ่า
คลองน้ำแล้วไม่ใส่รองเท้า
ใช่
แล้วมันมีไม้ไผ่อันหนึ่งไปพาดตรงหน้าต่าง
ครับ ครับ
พาดตรงหน้าต่างมันปีนได้เป็นเราปีนนี่ไม่ได้หรอกลื่นปิดลื่นปิดเลยแต่มันปีนขึ้นไปได้
อ่า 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 อ่า
ป้าเขาปิดประตูลงดานเรียบร้อยแต่เปิดหน้าต่างนอนมันปีนเข้าตรงหน้าต่างแล้วมันข่มขืนแล้วมันซาดิส
อ่า ครับ อ่า ครับ
ข่มขืนเสร็จนะมันเอาขวด ขวดน้ำเนี่ย
อ่า
ไอ้ขวดน้ำไม่ใช่ขวดใหญ่เท่านี้นะเป็นขวดน้ำเล็กๆที่เขาถวายพระพุทธอ่ะ
อ่า อ่า
มันเอาขวดน้ำ
อ่า
ยัดอวัยวะเพศเขา
อ่า
เราก็แต่มันร่วมเพศจนสำเร็จนะ
ครับ
ส่งศพไปตรวจพิสูจน์แล้วปรากฏว่า พบเชื้ออสุจิ
อืม
ใช่ไหมฮะและในขวดอะไรเนี่ยเราก็เก็บ
ใช่ อ่า
ลายพิมพ์นิ้วมือได้อะไรได้ในที่เกิดเหตุเนี่ย
ครับ ครับ
แต่คดีนี้
ครับ
ยังจับไม่ได้เราก็วานเลย
ครับ
วานคนหาปลาแถวนั้นก่อนคนหาปลาทั้งหมดเลยใครที่แม่นชอบเดินหาปลาเนี่ย
ใช่ใช่ อ่า
คนที่มีบ้านอยู่ชายน้ำฟังนะครับ
ครับ
ท่านชีวิตมีความสุขมากเลย
อ่า
ท่านจะตายง่ายๆเลยไม่ว่าจะอยู่ชายแม่น้ำหรือว่าจะอยู่ริมคลองเพราะ
อ่า
คุณไปทำรั้วได้ไหมจอนนี่ถ้าบ้านผมปลูกอยู่ริมคลองอะ
อ่า ใช่ครับ
ไป ทำรั้วกั้นก็มีความผิดปิดกั้นลำน้ำสาธารณะอ่า
ครับ ครับใช่
ชาวบ้านเขาก็เดินผ่านบ้านเราไปเขาบอกเขาหากบหาเขียดหาปลาเราป้องกันเขาไม่ได้หรืออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาคนล่องเรือนมาแพะที่ชายตลิ่งเราเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
คุณไปห้ามเขาได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้อีก
ไม่ได้อันนี้คืออันตรายของคนที่รักวิวธรรมชาติอยู่ริมน้ำผมนี่ไม่เอาอยู่ริมน้ำนี่ไม่เอา
เล็ก
และ
ครับ
คดีนี้นะ เรากวานมาเลยผู้ต้องสงสัยทั้งหมด
ครับ ครับ
ตรวจในพิมพ์นิ้วมือแฝงก็ไม่พบประวัติการก่ออาชญากรรมมาก่อน
ใช่
ไม่รู้ว่าใคร
ครับ
สม สมัยนั้นมัน กรมการปกครองทำบัตรประชาชนนี่
เคส เคสนี้เห็นว่านอกจากไอ้จุดที่สมุทรสงครามมันมีเกิดอีก
เดี๋ยว
เออ
โอ้โหเยอะเลย
เออแล้ว
เยอะเลย
พฤติการคล้ายๆกันเนี่ยครับ
หลังจากนั้นนะวานมา
ครับ ครับ
เอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ
ครับ
เจอไอ้จอนนี่ก็หิ้วตัวไปไปตรวจ
อ่า
ดี เอ็น เอ ต้องสงสัยมอไซค์รับจ้างหรือคนที่เคยมาส่งคุณป้าเวลาแกไปซื้อของตลาดเนี่ย
ครับ
แกจะจ้างมอไซค์วินรับจ้างเนี่ยมาส่ง
ครับ
หรือคนมาปีนต้นมะพร้าวอายุเจ็ดสิบกว่าก็ตรวจ
ใช่
ดี เอ็น เอ กันหมดเลยเรียกว่า ตรวจ
คือโดนเอามาหมดอะตอนยุคนั้นนะครับ
หมดค่าตรวจ ดี เอ็น เอ ไปประมาณ สองแสน กว่าบาท ยังไม่ได้ตัวเลยเราก็ขยายวงกว้างเวลาสืบสวนคดีอะไรเนี่ยเราก็ขีดวงก่อนขีดวงเหมือนก้นหอยอะ
ครับ อ่า ครับ
วงเล็กก่อนขยาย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 ไปเนี่ย
ครับ
เฮ้ยขยายข้ามจังหวัดแล้ว
ครับ
ขยายข้ามจังหวัดมานครถมสมุทรสาครเพชรบุรีราชบุรี
อ่า
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
เอาตัวผู้ต้องสงสัยมาเนี่ยเป็นร้อย
เป็นร้อยครับ
ก็ ผมโดนย้าย
อ๋อ
โดนย้าย
โอ้แต่เคสนี้นะนายบอกเลยนะครับมันยังอยู่ใน
แล้วมันก่อเหตุอีกหลายรายเลย
หลายรายหลายราย
พอเสร็จคุณป้าคนนี้นะยังจับไม่ได้นะ
ครับ
ก็มาก่อเหตุอีก
ครับใช่
เขตพื้นที่ใกล้กันที่สมุทรสงคราม
ใช่ครับ
นะครับหลังจากที่ตำรวจระดมกันทั้งกองปราบบชก
ใช่ใช่ครับ
มือปราบมือแปรทั่วประเทศเลยระดมกันเรื่องไอ้โรคจิตเนี่ยนะ
โอ้ทั่วประเทศ ไอ้โรคจิตนี่ครับระดมกันเออ
หลังจากนั้นท่านหาญพลเนี่ยย้ายมา
อ่า
หาญพลย้ายมา
เออ
เป็นผู้บัญชาการผมโดนย้ายแล้วแต่ยังไม่ได้เดินทางยังช่วยราชการทัมมิ่งยังต่อเนื่องกันนิดนึงนะฮะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ไอ้หาญพลบอกต้องฆ่ามันให้ได้ไอ้นี่นะมาเนี่ยบอกต้องฆ่ามันให้ได้
เออ
เอ้ยก็อยากฆ่าแล้วมาเนี่ยอันเนี้ยผมไม่ห้ามเลย
ครับ
ไอ้เหี้ยนี่สมควรคือมันข่มขืนธรรมดานี่ไม่เป็นไร
ครับ ครับใช่มัน
แต่มันฆ่าด้วย
ฆ่าด้วยคนแก่ด้วยทั้งนั้นนะครับ
แล้วมันมาก่อเหตุที่
อ่าที่
นครชัยศรี
ใช่อ่า
นครชัยศรีมันเดินมาตามมันมาตามน้ำอีกแหละมันไหลมาตามน้ำอีกมาข่มขืนและฆ่าเขาอีก
มาตามน้ำอีก เอา
และคนแก่อยู่ในไร่ในสวนน่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหตามกันแต่ว่าผมไม่ได้รับผิดชอบแล้วไงไม่ไอ้เหี้ยต้องไปเป็นจเลแล้ว
<laughs> เออมัน มันมันยังเป็นอะไรที่ยังคาคาใจนะครับ
เดี๋ยวนี้นะ มันมีข่มขืนที่สุพรรณ
ครับ
ข่มขืนและฆ่าที่สุพรรณคนแก่อย่างนี้เหมือนกันเนี่ย
ครับ อ้าว
ผมยังบอกท่านผู้บัญชาการเนี่ยไอ้ผู้บัญชาการโอภาคเจ็ดเนี่ย
อ่า
ไอ้โอมึงไปตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วยว่าตรงกับไอ้นี่หรือเปล่า
อ๋อได้ตัวไหมครับเคสสุพรรณ
เคสสุพรรณเขาได้ตัวนะ
ได้ได้ตัว
ได้ตัวจับตัวผู้ต้องหาได้
คนแก่ไหมเนาะผมไม่ได้ตามข่าวครับ
มันข่มขืนคนแก่
คนแก่เฮ้ย
ข่มขืนคนแก่
อ่า
ตอนนั้นแล้วลงกันเป็นเรื่องตลกเลย
เออเหรอครับ
ลงใน ติ๊กต็อก ลงในการ์ตูนมั่งว่าอ้าวคนแก่นั่งรถไปไหนเลยจะไปนครชัยศรีกะไปเจอไอ้โรคจิตนี่มันข่มขืน
อ๋อ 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 แต่ไอ้เคสที่พวกเราทำยังไม่ออกนะนาย
ยังไม่ออก
ยังไม่ออกนะครับ
ยังไม่ออก
ยังไม่ออกครับ
แต่ว่าคดีนี้เราถือว่าเป็นคดีใหญ่
คดี
ที่ใครก็ยังคลี่คลายไม่ได้
ยังครับ
ไอ้มือปราบทั้งหลายเนี่ยนะยังคลี่คลายไม่ได้
<laughs> ยังยัง
พอมีข่มขืนคนแก่ทั่วประเทศเนี่ยเราจะจอยกัน
ครับใช่
เฮ้ยเอาเอามาตรวจดี
ผมก็เฝ้าอยู่นะครับนายผมก็เฝ้าติดตามผมจะเป็นคนที่งานเคสไหนที่ยังไม่ออกเนี่ยจะเก็บเป็นข้อมูลไว้
เอ็นเอ หน่อย เท่าที่ผมรู้เนี่ยประมาณหกคดีแหละ
เออ ใช่ครับ
ข่มขืนคนแก่และฆ่าเนี่ยหกคดี
ใช่หกหกคดีครับใช่ถูกต้องครับนาย
ไอ้จอนนี่
ครับ
ถ้าไปตรวจ ดี เอ็น เอ รู้ว่าเป็นคนร้ายนะ
ครับ
อย่าไปจับมัน
ครับ
เข้าใจป่ะ
<laughs> เข้าใจ
อย่าไปจับ
<laughs> ครับ
ชีวิตมันลำบาก
ใช่
ช่วยมันไปเถอะ
มันข่มขืนฆ่าเลย
ถ้าจับปุ๊บเนี่ยนะมันก็ติดคุก ติด ติดแม่นติดจริงๆสิบสิบสี่สิบห้าปี
ยังไม่ออกครับเคสนี้ ยังไม่ออก
เดี๋ยวก็ออกมาอีก
หมายหมายหมายถึงคดีนี้มันก็ยังไม่นั่นนะครับ
ยังคลี่คลายไม่ได้
ยังยังคลี่คลายไม่ได้ก็ยังเป็นคดีที่อยู่ในความทรงจำของมือปราบหลายๆคน
อ้าว
ครับ
ใครที่ยังไม่เกษียณนะฟังคดีเนี้ย ไปทำหน่อยพยานหลักฐานเขาเก็บไว้แล้วตอนนั้นเนี่ยนะ
ครับใช่ครับ
เสียหมามือปราบหมดเลยนะหมาเนี่ย
ดู โดนหมดครับ
โดนหมด
โดนหมดมันไม่ออกอย่างเงี้ย
ไอ้มือปราบคนไหนอะ
มัน มันเหมือนจะฟังในรูปแบบพฤติการที่นายเกริ่นมาเมื่อกี้คร่าวๆเหมือนว่าเหมือนจะง่ายนะแต่มันมันยิ่งกว่าเซียน อ่ามันเหมือนยิ่งกว่าเซียน
ผมผมทายนะผมทายนะ
ครับ ครับ
ผมทายนะ
ครับ
ไอ้คนเนี้ย วิเคราะห์นะ
ครับ
มีอาชีพหาปลา หานกไอ้อาจจะปักเบ็ดอะไรเนี่ยหาปลาไปตามลำคลองเพราะดูจากที่เกิดเหตุแต่ละครั้งเนี่ย
อ่า ใช่ ใช่
มันจะอยู่ติดคลองตลอดอยู่ติดแม่น้ำ
แต่ตำรวจเราก็เอาเอาตัวมาหมดสสแกนมาหมดสกรีนหมดเลย
เอาคนต้องสงสัยมาหมดมาเนี่ยนะ
เอามาหมด ไม่ออกครับ
โอ้
แต่มันเซียนมากเลยด้วยด้วย
ไม่ใช่เซียนฮะ
ครับ
อ่าอย่างนี้ฮะคนร้ายคนนี้โรคจิต
ครับ
จอนนี่รู้ไหมว่าคนเป็นโรคจิตเนี่ยถ้านักจิตวิทยาเนี่ยเขาจะรู้
ครับ
ถ้าคนชอบข่มขืนศพ
อ่า
มันจะไม่ข่มขืนคนแก่มันจะเลือกแต่ศพอย่างเดียว
อ่า
คนข่มขืนเด็กมันก็จะข่มขืนเด็กอย่างเดียว
อ่า
ไอ้คนข่มขืนคนมีสามีแล้วมันก็จะข่มขืนคนมีสามีมันโรคจิต
อ่า
มันโรคจิตแต่ว่าปล่อยไว้ไม่ได้มันข่มขืนและฆ่าข่มขืนและฆ่าเนี่ย
ใช่
ติดคุกออกมามันไม่กี่ปีเดี๋ยวมันออกมาก็แม้แต่สังคม
ใช่
ในเรือนจำเนี่ยเขายังไม่เอาเลยนะไปข่มขืนและฆ่าคนรุ่นแม่เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่ง
เขาไม่เอาตั้งแต่ผู้หญิงแล้วครับนาย
มัน ใช่
ข้างในนี่มันไม่เอาโดนแล้วมึงโดนรับน้องหนักเลยแหละครับ
เข้าไปนี่โดนเลย โดนรับน้องหนัก
โดนโดนหนักเลยครับ